ไม่จบง่ายๆ ดิว อริสรา เคลื่อนไหวด้วยกฎหมาย ฟ้องหมิ่น เบล บุษยา ฟาดฟันกันร้อนแรงผ่านโซเชียลไอจีกันมาสักพักสำหรับ เบล บุษยา ลูกสาวของ พตท.บรรยิน ตั้งภากรณ์ อดีต รมช.พาณิชย์ กับดาราสาวสุดแซ่บดิว อริสราที่ก่อนหน้านี้สาวเบลได้ออกมาแฉผ่านสตอรี่ไอจีเว็บเบเลบาเซีย เผยว่า สาวด่าถึงพ่อ เหยียบเพศสภาพของคนอื่น หาเรื่องคนอื่นก่อน ในขณะที่ทางด้านฝ่าย สาวดิว ได้แชร์สตอรี่ไอจีจากเพื่อนๆที่แท็กให้กำลังใจเธอ รวมไปถึงแฟนหนุ่มเซบาสเตียนก็ได้มาชี้แจงไปบ้างแล้ว และให้กำลังใจ แต่สุดท้าย สาวดิว ก็เงียบไป ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆถึงประเด็นร้อนแรงดังกล่าว ก่อนที่ในเวลาต่อมา สาวเบล จึงออกมาเผยว่า ขอยุติเรื่องนี้ด้วยตัวเธอเอง และหวังว่าคนที่ทำผิดจะออกมายอมรับกับการกระทำของตัวเองไม่ก็รู้สึกอะไรบ้าง ล่าสุดมีรายงานจากนักข่าวบันเทิงคนดัง เต๋า ทีวีพูล ได้เปิดเผยสั้นๆผ่านอินสตาแกรมว่าฟ้องแล้ว ดิว ตั้งทนายดังฟ้องหมิ่น เบล คู่กรณี เรียกค่าเสียหายแล้วส่วนเรื่องราวครั้งนี้ จะมีบทสรุปอย่างไร ต้องรอติดตาม ทีมงาน ที่นี่ ดอทคอม จะรีบอัปเดตอย่างแน่นอน